สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ สวัสดีไปยังลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยก็แล้วกันค่ะวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ค่ะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ ทางอู่ของเราค่ะอู่หรรษานะคะ มีรถเข้ามาใหม่ค่ะมาอัปเดตให้พี่น้องทุกท่านได้ชมกันวันนี้นะคะ ก็เป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเราตอนนี้เลยค่ะ เป็นรุ่น Isuzu Robocop หัวแคปค่ะลูกค้า เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สี่ เอช เค ค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้า สี่ สูบ ความเร็วเทอร์โบอินเตอร์นะคะ อ่า สีของตัวรถค่ะ มาเดิมๆจากญี่ปุ่นเป็นขาวล้วนทั้งคันเลยค่ะ อะไหล่โครเมียมมานะคะ เกือบจะครบแล้วนะคะ มีแก้มซี่กระจังกันชนนะคะ ที่เป็นอะไหล่แต่งโครเมียมติดรถมาจากญี่ปุ่นค่ะลูกค้า สวยเลยนะคะ กันชนใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะอัปเดตรอบๆคันคัสซีภายในหัวเก๋งเครื่องให้ได้ชมกันนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะที่มองหา Isuzu Robocop หัวแคปเครื่อง สองร้อยสิบ สี่ เอช เค นะคะ ก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้ที่อู่หรรษานะคะ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมจับจองรอรับน้องไปใช้งานกันได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในรอบๆคันกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะลงสดใหม่ถึงอู่เรียบร้อยเลย ก็ได้โอกาสดีมาอัปเดตให้พี่น้องทุกท่านได้ชมกันนะคะ สีตัวรถค่ะเป็นสีขาวล้วนเลยค่ะ สวยเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวคัสซีค่ะ เป็นคัสซีปลายเต็มนะคะ คัสซีหน้าเต็มทั้งเส้นเลย ความยาวอยู่ประมาณ หก เมตรนะคะ ลูกค้า สวยเลยค่ะ ไปดูภายในหัวเก๋งกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ หัวนะคะ เป็นสีขาวล้วนมานะคะ ตัวนี้ อ่า ภายในหัวค่ะ มาประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะเรียงสามตัวด้วยค่ะ ลูกค้านะคะ ถ้ายกขึ้นตรงนี้นะคะ ก็จะหุ้มเป็นเบาะหนังให้นะคะ จะเป็นเรียงสามตัวเลยเนาะ ถ้าพับเก็บลงก็จะเป็นพวกเก็บเอกสารนะคะ อ่า ภายในเดิมๆของคันนี้ค่ะ มาจากญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อถอดซักล้างทั้งข้างล่างข้างบนนะคะ ให้นะคะ อ่า ซักให้แห้งนะคะ แล้วค่อยประกอบเข้าใหม่นะคะ ส่วนตัวเบาะค่ะ เราก็จะหุ้มเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะคะ ถ้าชอบก็มาเลือกสเปคได้เลยนะคะ อยากได้เบาะลายไหนสีไหนนะคะ เลือกได้เลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ คอนโซลมาเต็มเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันยาวๆเลยนะคะ รอบๆคันกันเลย ตัวนี้มาเป็นคันหน้าเพลาท้ายนะคะ มาเป็นหกน็อตนะคะ เราจะมาเปลี่ยนเป็นกระทะมีคิ้วยางแปดสองห้าให้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ค่ะ ดูสภาพคัสซีรอบๆคันกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นคัสซีหน้าเต็มค่ะ ความยาวประมาณหกเมตรนะคะ ถังน้ำมันค่ะ มาที่ความจุอยู่ที่สองร้อยลิตรนะคะ ฝนตกค่ะลูกค้าไม่มีที่จอดนะคะ อาจจะ มีน้ำนะคะเฉอะแฉะนิดนึงนะคะ แหนบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแหนบหลังกันบ้างนะคะ แหนบหลังของคันนี้ค่ะ มาอยู่ตัวบนนะคะ แหนบยาวสองแล้วก็ตัวรองอีกสี่นะคะ ส่วนตัวล่างค่ะ มาตัวยาวประมาณห้าตัวแล้วก็ตัวรองอีกนะคะ ก็มาเยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเลื่อนช่วงล้อเข้าเป็นรถดำก็จะเสริมแหนบให้ลูกค้าพร้อมอีกเรียบร้อยเนาะพร้อมใช้งาน ส่วนพวกเครื่องเครื่องล่างช่วงล่างนะคะ ของเหลวน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเราก็จะถ่ายเติมให้ใหม่ ตอนเลื่อนช่วงเข้าอีกรอบนึงนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ยังโสดด้วยนะคะ ถ้าถ้าท่านไหนมองหารุ่นนี้อยู่ก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้ที่อู่หรรษานะคะ รุ่นนี้ค่ะ โรโบคอปแคปนะคะอ่ายังโสดอยู่ทั้งหมดตอนนี้มีเจ็ดคันค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ทั้งนั้นเลย ยังว่างนะคะ หาเจ้าของอยู่ค่ะมารับกลับไปใช้งานกันได้นะคะ ลูกค้ามีแต่สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็อีกคันหนึ่งนะคะ ที่ลงเข้ามาใหม่เรามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันวันนี้ค่ะ ถังลมเป็นอลูมิเนียมนะคะ ระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่ค่ะ ลูกค้า สวยเลยนะคะ เครื่องยนต์ค่ะ อ่ามันจอดอยู่ติดน้ำนิดนึงนะคะ มันยกหัวยากนะคะ วันนี้ช่างก็หยุดเนาะเดี๋ยวเราอัปเดตรอบๆคันให้ได้ชมกันนะคะ ถ้าสนใจลูกค้าก็แวะมาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่อู่หรรษามาสตาร์ทลองขับ มาดูเครื่องยนต์กันได้นะคะ มีหลายคันเลยค่ะ รุ่นนี้ถ้าเป็นโรโบคอปหัวแคปนะคะ สี่ เอช เค นะคะ หัวเดี่ยวก็มีค่ะลูกค้า แวะเข้ามาเยี่ยมชมเจอเจอกันได้ค่ะ ที่อู่หรรษาของเราเนาะวันนี้ก็ลงสดใหม่อีกคันหนึ่งค่ะสำหรับเจ้าโรโบคอปหัวแคปคันนี้นะคะ อะไรโครเมียมมาก็ถือว่ามาเต็มเลยค่ะลูกค้าอ่าแทบจะไม่ได้เพิ่มเติมอีกนิดนึงให้ลูกค้าค่ะมาแก้มซี่กระจังแล้วก็กันชนใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะอ่าถ้าถามราคาเนาะเดี๋ยวเราจะบอกราคากันนะคะ ถ้าทำเป็นรถดำนะคะอ่าสเปคกระบะอ่าสามเมตรหกสิบนะคะ ถึงสามเมตรแปดกระบอกสี่ตันค่ะ แต่งสเปคอู่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่น บาทค่ะลูกค้ารุ่นนี้เนาะถ้าชอบก็แวะมาดูค่ะ ชอบคันไหนก็เลือกสั่งจองสั่งสีสั่งสเปคได้เลยค่ะลูกค้า ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้เนาะทางอู่ก็มีรถเข้ามาใหม่นะฝากถึงลูกค้าและก็ เอฟ ซี ด้วย ถ้ามองหารถดำไว้ไปใช้งานในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษามีอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคา ไม่ว่าจะเป็นคัสซีนอกคัสซีไทยนะคะสอบถามเข้ามาได้เนาะหรือจะแวะมาเยี่ยมชมรถตัวจริงได้ที่อู่หรรษาค่ะ ถ้าชอบถูกใจแล้วก็อย่าลืมจับจองนะคะ รอรับน้องไปไว้ใช้งานกันได้ค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ก็แล้วกันค่ะ ลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีค่ะ